ค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายหมวย UK พากินพาเที่ยว พามาเก็บบักอันเช็ดโนดอีกแล้วค่ะ มาเก็บอัน หมากเกาลัดบ้านเฮาเอิ้นหมากเกาลัดเนาะจ้ะเบิ่งแหน่เป็นหยัง กำลังแตกพุยุออกมาจ้ะมันนั่น โลนเต็มดินแล้วค่ะ มึงดูหน่วยนี่ คาต้นอยู่พันโลน จ้ะ มาเก็บรอบสองเนาะค่ะมื้อนี้เลิกงานแล้วก็มาเก็บอันหมากไม้หมากไหลไปตาม อันประสาอันยายหมวยนั่นล่ะค่ะ มักอันไปหาเก็บหมากไม้หมากไหลตาม อัน ป่าตามดงมันก็บ่แม่นป่าดอกค่ะนี่หม้องย่างเล่นของคนอัน บ้านเขาเจ้าเนาะค่ะมักย่างเล่นจ้ะ มันเป็นหยังค่ะมันโลนเต็ม โลนเต็มดินอยู่เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ เก็บได้หลายๆแล้วสิให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะเด้อบ่มีคนถือกล้องมื้อนี้พ่อใหญ่ดินบ่ได้เลิกงานจ้ะพ่อใหญ่ก็ไปเฮ็ดงานคือกัน พี่น้องอันก่อนเราสิอันเอาเข้าเตาอบน่ะเอามีดแจะจั่งซี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ แล้วจั่งเอาเข้าเตาอบ บ่ต้มแล้วแต่ผู้มักคือว่าล่ะว่าผู้มักต้มก็สิต้มแต่ว่ายายหมวยบ่มักต้ม แค่เอา ปลายมีดแจะมันน้อยๆนะมันจั่งบ่แตกจ้ะ คันเราบ่เอามีดแจะมัน จอมันแตกต้มเต็มต้มจ้ะ อันเราเอาใส่เข้าเตาอบว่า มัน บ่ยายหมวยบ่เอาใส่โดนเดะใส่ประมาณ10นาที5นาทีนี่ล่ะจ้ะ คันใส่โดนหลายอันมันพุโพดยายหมวยบ่มักพุ มักให้มันกินกุบกับกุบกับน่ะจ้ะ แจะน้อยๆจักหน่อยนั่นล่ะค่ะ มื้อนี้พาอันกินหมากเกาลัดจ้ะ บ้านเขาเอิ้นหมากเช็ดโนดว่าซั่นเพิ่นว่าเดะนะ จ้ะ ไปเก็บรอบสองเดะนี่ ไปเก็บผู้เดียวจ้ะ เลิกงานแล้วก็ไปละมื้อนี้ มันอยู่ใกล้ๆบ้านนะจ๊ะนะ มันบ่จักอึดจักอยาก เก็บเอาจ้ะ ผู้บ่มักกินก็สิบ่มักคือว่าติ ผู้เพิ่นมักก็มัก ยายหมวยก็บ่แม่นว่ามักดอกจ้าก็กินเห็นมันมีก็กินไป ตามประสาไทเรานั่นล่ะ ก็สิแม่นอั่นบ้านเราก็สิเอิ้นในบักมี่เดะเนาะแม่นบ่ เอิ้นมันก็คล้ายๆกันกับบักมี่ในบักมี่เนาะ ข้อยอั่น ยายหมวยอั่นผัดมักอั่นแบบ เอาใส่ไปแล้วบ่ให้มันอั่น พุคุยยุ่ยจ้ะสิให้มันเป็น ปุดปัดปุดปัดกินแหมค่ะ กินยำกินดังควบคับควบคับ จั่งแซ่บ มักบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ คิดพ้อแต่มาใหม่ๆ บ่รู้จัก เอาไปใส่ตู้ เตาอบมันแตกต้มเต้มต้มเต้ม ปานว่าเขารบกันว่า เลยเอาออกมา บ่จ๋อมันเด้ บางทีบ่รู้จักกันเนาะ นี่ล่ะค่ะ อันที่เป็นหมากหนามๆ ที่เฮาไปเก็บเนาะ มีแต่หนามๆ หน่วยเขียวๆ จ้ะ บัดทีนี้เฮาแกะออกมาแล้วก็เป็นสีอัน สีหยังนี่ เขาเอิ้นว่าสีหยัง สีในบักขามเนาะค่ะเนาะ มันเป็นสีในบักขามจ้ะ อันเฮ็ดหลายหลายถอดกินบ่เบิดดอก เดียวหนึ่ง ใส่เตาอบแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยมากินกันจ้ะ จ้ะ เอาส่ำนี้ละ บ่หลายดอก กินบ่เบิด ไปใส่ในเตาอบก่อนเด้อบัดนี้เด้อ 5 นาทีก่อน มีเสียงแตก นี่ค่ะ เห็นบ่ บึดเดียวมันก็สุกจ้ะ แป๊บเดียวมันก็สุกจ้ะ มาค่ะพี่น้อง บัดนี้สุกแล้ว หมากอันเกาลัด หมากเชสนัทเนาะค่ะเนาะ ยายหมวยใส่เตาอบประมาณ 10 นาทีนี่แหละจ้ะ มันสุกแล้ว แกะออกเหลืองอ้อยๆ แล้วค่ะนี่ ผู้มักต้มมันก็ต้มนะจ๊ะ แต่ยายหมวยบ่มักต้ม มักใส่เตาอบ เห็นบ่ แกะออกคลอนแคลนจ้ะ เหลืองอ้อยๆ แซ่บค่ะ ยำกัดกัดกัด บ่ใส่หลายค่ะต้มเทื่อละคน อบเทื่อละหน่อย อบหลายกินบ่เบิด มันเย็นแล้วมันก็บ่แซ่บค่ะ อบกินร้อนๆ เทื่อละ20 บาท มาเด้อค่ะท่านผู้ชมเอ้ยมากินหมากเกาลัดนำยายหมวย เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้สบายดีกันซุผู้ซุคนเนาะค่ะ ยายหมวยก็สบายดีค่ะ บ่มีไผถามดอกตอบเองจ้า แตกบ่ ยายอยู่บ้านมากมากค่ะ ยามอันยายหมวยแม่บ้านเนาะ ก็เอาเมียฝากยาย แล้วก็ต้มเอา ต้มใส่ อันมันหลายแล้วเพิ่นก็ต้มมันใส่ตู้แช่ไว้เนาะค่ะ กินเทื่อละหน่อยเพิ่นว่า อยู่บ้านเรามันแพงนะค่ะ บ่คืออยู่นี่ซ้ำ รู้ว่าบ้านเราบ่มีต้นนี่เนาะค่ะ มันจะเมืองนอก บ่เคยเห็นต้นมัน ยังมักกิน ช่วงเดือนหน้าพอดี ช่วงกลับบ้านแม่นบ่ กลับได้เอาเมียบ้าน ฝากยายค่ะ เลามักกิน เห็นเลาซื้อยามเขามาขาย น้อยๆหนึ่ง ก็แพง ถ้าบ่หน่วยใหญ่ซ้ำเนาะค่ะเนาะหน่วยน้อย แล้วก็นี่มันก็มีช่วงอัน เดือนตุลาค่ะปีละเที่ย แล้วก็ว่า ยามอัน กูแฟค่ะ แต่ปีนี้บ่มีกูแฟแล้ว มาจัดงาน อากาศก็เริ่มหนาวแล้วจ้ะ รักษาสุขภาพกันเด้อจ้ะเด้อผู้ใดก็ได้ อันนี้คือแกะยากแท้นะ อันใหม่ๆเนาะค่ะ ตกลงมาจากต้นน่ะ ยายหมวยเอาตีนไปบุดเอาบุดเอา <laughs> มันตกลงมา จั่งเฮ็ดง่าย บ่ใส่ถุงมือยากดอก คันมันแตกพะยุพะยะเนาะ เอาใส่รองเท้า บูทรองเท้าอิหยัง เอาตีนไปแหย่เอาโลด มันแตกก็ล่อนแล่นออกมาค่ะ มันจะได้เก็บนะ บึดเดียว แต่บ่เคยเก็บเอามาหลายจักเทื่อดอก เอามาหลายมันกินบ่เบิด เพราะว่าเอามาใส่เตาอบเทื่อละหน่อย แล้วก็กิน มาใส่ไว้โลด กินบ่ ใส่พอมันกินเบิดน่ะจ้ะ ใส่หลายมันก็กินบ่เบิด เสียดายมัน ปอกออกเรียงอ้อยๆแห่ๆเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ พอดี แซ่บพี่น้อง ช่วงนี้อยู่ประเทศใดก็มีเบิดเนาะ อันยายหมวยอันเหลือบักอึอยู่หั่นก็เลยเอามานึ่งจ้ะ นึ่งใส่บักพร้าว พร้าวอ่อนนะ หาแต่แนวกินล่ะ ยายหมวยก็ได้ ปอกออก แกะและแกะและดีๆ คันเฮาอันเฮ็ดสุกผุหลายมันแกะยากตั๊วค่ะ มันดีมันเนี่ย มันจั่งแกะง่ายจ้ะ กินก๊อบก๊อบก๊อบ แบบ แกะออกแซ่บแซ่บ นี่ค่ะ เนาะ กินเกาเกาเลย หล่นลงมาจากต้นมันใหม่ๆเนาะค่ะมันแซ่บ มันกินมันไปโดน ไปโดนมันบ่แซ่บ มันจะแนวกิน แนวสิอ้วนไปหน้าจ้ะ <laughs> สมบูรณ์ไปหน้า อันนี้บักพร้าวบักอื้อจ้ะหนึ่งบักอื้อให้บักพร้าว เนี่ย พร้าวอ่อน ยายหมวยกินบักอื้อได้บ่เนี่ย เนี่ยก็แซ่บให้ น่าจะเสียเจ้าของมาให้ ให้กินหนึ่งบักอื้อมันก็แซ่บแล้วเนาะค่ะ เนี่ยลงก่อนหยิบที่ปากก็หมดค่ะ เหลืออยู่ครึ่งนึง แล้วก็ จะเฮ็ดจั่งใดกินวะจั่งสิเบิด เห็นบักพร้าว พร้าวเป็นถุงกัน ให้เขาเจ้าแช่แข็ง พร้าวอ่อน ยายหมวยว่าสิเฮ็ดข้าวน้ำหมกเนาะคิดอยาก แซ่บมากนะคะ มาเด้อท่านผู้ชมเด้อ น้ำก่อน แซ่บมาก จ้ะ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย มีไผทอ แล้วก็บ่ทอไผ <laughs> เผาเหี่ยแล้ว ให้เพิ่มปากก่อน ค่ะพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะมื้อนี้ ก็ฝากซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เนาะจ้ะ แล้วก็ดูแลสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อจ้ะเด้อ อากาศเย็นมาแล้วก็เป็นหวัดเป็นไอเด้อค่ะ ดูแลตัวเอง ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปหน้าก็กดหมากกะลงโป้งเป้งให้ยายหมวยนำแหน่เด้อจ้ะเด้อ รักยายหมวยน้อยๆ แต่ขอให้นานๆ ค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้ะเนาะ หวัดดีจ้า